สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ ผมนายจักรินทร์ปาดเปรื่อง
ดิฉันนางสาวขวัญจิราพ่วงรัก
ผม Thammasorn pholthammaporn
ผมนายยุทธพงศ์จันทร์ศึกษาครับ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอโปรเจกต์เรื่องเครื่องตัดสายไฟและเครื่องตัดท่อกึ่งอัตโนมัติค่ะ วัตถุประสงค์มีดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เพื่อทดสอบหลักการทำงานของเครื่องตัดสายไฟและเครื่องตัดท่อค่ะ
สองครับ เพื่อเป็นแนวทางการเรียนรู้หลักการทำงานของเครื่องตัดสายไฟและเครื่องตัดท่อกึ่งอัตโนมัติครับ
สามครับ เพื่อลดความเสี่ยงจากการตัดวัสดุด้วยมือครับ
สี่ครับ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งานและเครื่องตัดสายไฟและตัดท่อกึ่งอัตโนมัติครับ
ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นหลักการทำงานของเครื่องตัดสายไฟนะคะ จะควบคุมด้วยระบบ พี แอล ซี ค่ะ นี่นะคะก็คือจะมีตัวโลนะคะ แล้วก็ดึงไปที่ตัวมอเตอร์ จะผ่านตัว encoder นับรอบค่ะ แล้วก็จะมีตัว actuator นะคะ คอยตัดค่ะ นี่นะคะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะมาวัดระยะนะคะ แต่ว่าระยะยังได้ไม่เท่าที่ต้องการนะคะ ขาดอีกประมาณกี่เซน
ขาดอีกหกเซน
ขาดอีกประมาณหกเซนนะคะ อันนี้ก็คือที่สั่งไประยะหนึ่งเมตรค่ะ
ครับก็สิ่งที่จะแก้ครับก็คือจะมีเอ่อเดินรางตรงนี้ครับเก็บสายไฟครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่ต้องเปลี่ยนครับอ่าเพราะว่าตัวเก่าเสียครับ อันนี้ยืมเข้ามา ก็จะมีตัวโลครับเอ่อแก้ไม่ให้โลมันออกจากตัวสายครับก็ประมาณนี้ครับ
ส่วนนี่นะคะ แล้วก็จะมีจอค่ะ เพื่อควบคุมว่าเราอยากได้กี่เมตรค่ะ แต่ว่าตัวจอนะคะ ก็คือจะตัดเริ่มต้นได้ที่หนึ่งเมตรเป็นต้นไปค่ะ แต่ว่าตัวจอเดี๋ยวจะไปลงโปรแกรมมาค่ะ
โอเคครับ นี่จะเป็นเครื่องตัดท่อกึ่งอัตโนมัตินะครับ วิธีการใช้งานนะครับใช้งานอย่างนี้ครับ เอาท่อเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ วิธีการใช้งานก็เปิดตรงนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็นะคะ อยากได้จำนวนยาวขนาดไหนก็สามารถตัดได้เลยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ